นี่ น้องบอมจะให้เบิ่งเนาะ นี่ นี่คือจิหล่อ นี่ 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 อุ๊ย นี่ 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 ตัวใหญ่อยู่เด้อดี ตายแล้ว เราเจอเขียดเจอกบก็ยังว่าไค เจองูตัวบักใหญ่ๆ เบิ่งไหม พุ้นน่ะ สบายดี สบายดีกันตอนค่ำๆ เด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมในช่องน้องแฝดบอมยูเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ทุกคนอย่าตื่นหน้าสดของน้องบอมนะคะ ช่วงนี้น้องบอมก็จะมาขอออกมาหน้าสดทุกวันทุกวันนิดนึงนะคะ <laughs> บ่แม่นหยังเนาะ เครื่องสำอางเฮาหมด พัดว่า ถ้ามักน้องบอมก็ดูที่ใจนะคะ ไม่ต้องดูที่หน้าตา <laughs> ถ้าดูที่หน้าตานี่ไม่ได้แฟนนำเขาสักทีนะคะ ถ้าดูที่ใจนี่ โอ้ย ไม่อยากจะพรรณนาเลยค่ะ ได้ ช่วงนี้ก็ยองตัวเองหน่อยนึงเนาะ <laughs> มื้อนี้น้องบอมกะสิพาทุกคนไปก้านเนาะ ออกล่าก้านอยู่ทุ่งนากับแม่เนาะ ยามค่ำคืนมื้อนี้ ออกล่าก้านกบ ก้านเขียด ก้านจีนูน ก้านจิหล่อ ก้านหยังหลายๆ อย่างเลยเนาะ เพื่อสินำมาทำเป็นอาหารตอนเช้ามื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิขอตัวไปเกียมเครื่องก่อนเนาะ ก่อนไปกะสิมีเครื่องหลายๆ อย่างนี่เนาะ คือ หนึ่งคือโคม สองคือกระตุก กระตุกเพื่อสู้กบเขียด กบเขียดแล้วกะจิหล่อ จีนูน จีนาย อีหยังก็เอาหมดเนาะ นี่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องใส่โคมนี่ก่อนเนาะ นี่น้องบอมใส่โคม ส่วนแม่หั้นย่างไปพุ้นทุกคน เมื่อกี้นี่ทุกคนเห็นแสงบ่ แม่หั้นย่างไปพุ้นนำหน้าอยู่พุ้น บับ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 เลยเนาะ แม่หั้นย่างไปก่อนเลย เดี๋ยวเฮาสิขอตัวไปก่อนเนาะ แม่หั้นไปก่อนละ <laughs> ก่อนจะไปเราก็ไม่ลืมรองเท้าบูทนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วอันนี้เกิบพ่อเนาะ เกิบเฮาจักไปทางใดซอกบ่เห็น เกิบพ่อก็เอาไปซะ คู่ใหญ่ลากทะเลทะเลเลย บ่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดอีหยังเนาะ จักหน่อยได้ยินแต่เสียงเกิบที่น้องบอมย่างแหละ ตราดตราด รองเท้าบูทนี่ก็ใหญ่เกินไป ไป เดี๋ยวออกไปเลยเนาะ เพราะละเฮาสิไป น้องบอมสิไปซอกกระตุกแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ไปซอกกระตุกไปสู้ก่อน แล้วก็สิปาดหัวกระตุก แล้วก็สินำไปหาแม่ จะไปเจอกันในตอนไปหาแม่เลยเนาะ ต้ายไปก้านต้าย ฮะ ให้ เออ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าให้ <laughs> ให้ ก็เดี๋ยวว่าให้อกหักนั่น เป็นไข้อกหักวะ <laughs> บ่แม่ ก็ได้อยู่อ่ะ โอ้ เฮามาแล้วนะทุกคน นี่ โอ้ จิหล่อ จิหล่อ ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ น้องบอมจะให้เบิ่งเนาะ นี่ นี่คือจิหล่อ นี่ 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 อุ๊ย เฮ้ย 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 โอ้ย เนาะ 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 นี่ ตัวนี้ก็เห็นแล้ว นี่ โอ้ คุบหญ้าคุบสาอะไร อย่างแซ่บๆ นี่รู้ไหม โอ้ย มันบ่จับ โอ้ย มันบ่จับ โอ้ย มันมาจับสี่เล็บเฮา <laughs> จิหล่อมันบ่จับเนาะ มันจับสี่เล็บเฮา นี่ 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 ตัวที่สอง อุ้ย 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 จับยากเนาะช่วงนี้ จิหล่อช่วงนี้มันแห่ เพราะว่ามื้อวาน มื้อเช้านี่หาแต่ฝนตก มื้อนี้มันก็เลยแห่ให้ ไป ก้านต่อไปอีก อุ้ย เด้ เห็นอีกละ เห็นอีกละ นี่ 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 เห็นอีกแล้วทุกคน นี่ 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 นี่เนาะ อุ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ไปเลยละบัดนี้นะ โอ้ จิหล่อมื้อนี้ก็ออกหลายอยู่ โอ้ บ่ทันฮอดไปสิเด้อซ้ำ นี่ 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 เห็นอีกละ เห็นอีกละ อุ้ย ลืมปาดปากกระตุกเนาะ อุ้ย ไปซ้ำ อ้าว อยู่ป่าคือว่าเห็นหลายๆ ลงมานำ อันนี้บ่เห็นจักโต <laughs> อย่าทำแบบนี้กับฉันได้ไหม อ้าว ฮ้องเพลงกะม่วน อุ้ย เห็นตัวกบ เห็นตัวเขียด อุ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ทุกคนเห็นบ่ นี่ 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 เขียด เขียด ไม่ใช่กบ จี้ใส่ตามันแล้วก็คุบเลย นี่ อุ้ย อย่าหลุด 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 อ้าย หลุด หลุด เฮ้ย นี่ ว่าเจ้าสิหลุดบ่ได้แล้วเจ้านี่ เฮ้ย เสียดายเนาะ บ่มีคนเป็นตากล้องนะ เฮาเป็นตากล้องผู้เดียว จับเอง เฮ็ดเองทุกอย่าง ต้องใช้วิธีนี้แหละ นี่ เหยียบไว้ แต่โปรดเข้าใจเราด้วยนะคะ เพราะว่าน้องบอมใช้มือถือถ่าย ไม่ได้ใช้กล้องถ่าย เป็นคนจับเองถ่ายเอง เดี๋ยวน้องบอมสิไต่แสงเขียดให้เบิ่งเนาะ กะ อุ้ย กะแบบ กะบ่ได้เก่งปานใดเนาะ กะพอหาอยู่หากินเป็นเนาะ ไต่แสงกบแสงเขียดก็เป็นเนาะ หากตัวกบอยู่ต่อหน้าก็ยังว่าบ่แม่นแสงกบ <laughs> เว้าหยอก เว้าหยอก นี่ นี่ เห็นแสงหนึ่งแล้วนี่ ตกไปเลยค่ะ โอ้ ตายไป นี่ เราก็ต้องไปจี้ไว้จังซี่นะคะ ถ้าบ่จี้บ่ได้แท้ๆ เด้อค่ะ นี่ อุ้ย อุ้ย แห่แท้ โอ้ มันคือแห่แท้ นี่ นี่ อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทุกคนเอ้ย อุ้ย อุ้ย แห่ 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 ตัวเขียด นี่ นี่ ตัวใหญ่อยู่เด้อดี โอ้ย โอ้ย เกือบหลุด อุ้ย อุ้ย เหยียบนี่ ได้ใช้วิธีนี่ ทอดสองนิ้วนี่แหละ นี่ ตัวใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเนาะ ทิ่มแบบนี้เลยได้ ทิ่มแบบนี้เลย เบิ่งกระตุกเฮานี่นะ ตุกนี่ให้เยอะว่ะ ใส่จังซี่แหละ เดี๋ยวน้องบอมสิเยียงให้ทุกคนได้เบิ่งอีกก่อนเนาะ อ๋อ ตัวกบว่ะ ดังตวบไปหนึ่ง โอ้ สงสัยตัวกบแท้ ตัวเยอะวะ นี่ นี่ ตัวกบ เออ ตัวเขียด ตัวเขียดลงตัวกบเนาะ นี่ แสงเขียดเนาะ นี่ นี่ น้องบอมก็พอฮู้อยู่เนาะ แสงเขียดเป็นจั่งใดเนาะ แสงเขียดแสงอีหยังเป็นจั่งใด ค่อยย่อง ค่อยย่อง กล้องมันจะบ่จับปานใดนะ กล้องมันเป็นมัวๆ น้องบอมจะบ่ขอหักตีน จะเอาเกลือ เอ้ย เอาเกลือ เอาเกลือโหยใส่แล้วก็ เวลาจะเอาออกก็เอาเกลือโหยใส่แล้วก็ มันก็ตายแล้ว เฮาก็เอาออกเนาะ ไปคั่ว อ่ะ ซอกอีกก่อน เรื่องหากินไว้ใจน้องบอมได้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าว่าให้น้องบอมนะคะ จะขี้โม้ใส่ตัวเองหน่อยหนึ่งเนาะ ไม่ได้โม้ใส่ตัวเองมานานแล้ว <laughs> นี่เห็นแสงที่สองแล้ว ไปซ้ำ นี่เนาะ นี่ก็จะมีคนอยู่เนาะ นี่เป็น นี่บ่แม่นแสงอีหยังเนาะ แสงดอกไฟ เพิ่นมาอยู่เป็นเฮือนหลังที่ 5 อันนี้เพิ่นก็จะมาอยู่เป็นประจำนั่น อู้ ตายแล้ว เราเจอเขียดเจอกบก็ยังว่าใคร เจองูตัวบักใหญ่ๆ เบิ่งไหม พู้นน่ะ อู้ ตัวงู โอ้ ไกลบ่ได้ ไกลบ่ได้ ต้องหนีแล้ว ซอกตัวเขียดเอา เดี๋ยวน้องบอมขอตัวซอกแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ตอนนี้ได้ส่ำนี้แล้วเนาะ เอา เอา กล้องจับแม่ จับแม่ ช่วงนี้คือกล้องเป็นสิวะ เด้ ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวก้านแป๊บหนึ่งแล้วก็สิมาเบิ่งเนาะว่าสิได้ส่ำใดละของแม่ส่ำใด นี่ทุกคน เฮามาได้สักพักหนึ่งเนาะ เฮาสิเห็นเขียดเห็นกบกะบ่เนาะ เห็นงู นี่ งูนะคะ นี่ ยังไม่หมด โอ้ ตก ตก โอ้ย โอ้ย ยังไม่หมด นี่ก็งู โอ้ย โอ้ย นี่ เต็มแต่งู จะเห็นเขียดกะบ่ เห็นแต่งู ก้านไปก้านมา เฮาก็ได้ตัวปลาเนาะ นี่ ก้านตัวเขียดเนาะ เบิ่งตัวเขียดได้เท่านี้ เฮาได้ตัวปลาตัวหนึ่ง ที่สำคัญเราเจอนี่ นี่สองตัว หนึ่งตัว สองตัว คุบแล้วแม่ นี่ จับง่ายๆ เนาะ โชว์สกิลการจับ เอา เอา แล้วก็เฮือย่องขึ้นเลยแม่ โอ้ เนาะ ย่องบ่ทันได้ขาดคำ ซั่นสิแล่นหนีละ เอาเข้าไปเลย อัดฝาไว้ แม่ว่าตอนนี้แม่จนสิได้พอเอาะแล้วเนาะ หั่น นี่คือแม่ แสงโคมหั่นคือแม่เนาะ ก้านคนละแยกคนละทางเลย เดี๋ยวน้องบอมสิขอตัวก้านอีกก่อนเนาะ เอ้า งูตาย ลืมตัวปลา <laughs> ลืมว่าได้ปลา เดี๋ยวก้านอีกจักหน่อยก่อนเนาะ โอ้ย มื้อนี้จักเป็นอันใดเนาะ มื้อนี้เนาะ ในที่สุดเฮาก็เจอแม่ ได้บ่แม่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เทียบใส่กัน โอ้ ของเพิ่นได้ โอ้ ของแม่ได้เต็มตุกละ โอ้ แม่ได้ตุกเขียดตัวเยอะขนาด แม่ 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 ไปฝากโบจี้เสื้อเพิ่น เฮาสิเอ็ด อุ้ย เออ นี่เนาะ อู้ แม่ได้ตุกเขียดตัวเยอะขนาด เบิ่งของเฮา ตุกของแม่กับตุกของเฮาต่างกันขนาด <laughs> นี่ แม่ว่า แม่ บ่เห็น แม่ว่าแม่สิพอเนาะ แม่พอกินละ ได้ ส่วนเรายังไม่พอนะคะ ยังจับมันๆ อยู่นะ เก็บมาพอกินซื่อๆ เนาะ บ่ได้เก็บหลาย นี่ ลำบากเหลือเกิน แล้ววับปะนี่ ตกน้ำจ้อย <laughs> บ๊ายบายนะ โชคดีของเธอแล้วกัน ไปทุกคน บัดนี้กลับกันเนาะ แม่ว่ามื้อนี้เอาเท่านี้เนาะ นี่น้องบอมก็ได้ประมาณนี้ จับแม่ จับแม่ กล้องจับ จับอันนี้แม่ นี่เนาะ กล้องจับละ นี่ได้ประมาณนี้เนาะ แม่ว่ามื้อนี้สิเอาเท่านี้เนาะ มื้อหน้าจึงมาเอาใหม่ มื้อนี้เอาเท่านี้ จ่งไว้ให้คนมาตามหลังเอาแด่ เพิ่นว่าสิ <laughs> เอ้ย ขี้โม้อีกแล้ว <laughs> ที่จริงมื้อนี้มันบ่ออกเนาะทุกคน มันออกเลย มันออก ก็ออกอยู่ แต่ว่ามันออกน้อยมื้อนี้ ที่จริงฝนตกจั่งซี้แฮงสิออกดีบ่เนาะแม่เนาะ ฝนตกมันแฮง แต่เราก็จะกลับกันเลยนะคะ เพราะว่าแม่ว่าเอาเท่านี้ก็พอ เพราะว่าพอกินแล้ว แล้วก็กลับ คันบ่พอนี่ซอกอีกแล้ว ตาติ นี่แม่มาเอาตัวนี้เนี่ยแม่ นี่ แม่น มีอยู่แต่สองคน เอาพอกินแล้วก็อย่า นี่ ไป กลับบัดนี้นะ โอเคนะทุกคน เฮาก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ของน้องบอม นี่ของแม่ แม่กำลังสิเอาใส่ สิแยกเนาะ เขาเอิ้นว่าจัดออก คือเฮาได้ อู้ ตัวจีนูน อู้ ตัวจีนูน หุ้ย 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 หนึ่งตัว สองตัว นี่คือแมงจีนูน นี่คือเฮาได้คือหนึ่งแมงจีนูน สองแมงจีล้อ สามตัวเขียดเนาะ ได้สามตัว เออ เอ็ดแยกซั่นบ่ได้ เข้านำกันหมด อย่างนอกจากแยกเทื่อโตเทื่อโต ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ແຍກນີ້ແມ່ນມື້ອື່ນເຊົ້າມາແມ່ນໂຕຂຽດຈະຕາຍເນາະ ເພາະວ່າຈິລໍກັດ. ບາງໂຕກໍໄສ້ໂປດ ບາງໂຕກໍຈັ່ງໃດກໍມີແຫຼະເນາະ ໂຕຈິລໍກັດ ຈິລໍມັນເອົາຕີນມັນຂອດ ຫຼືວ່າມັນເອົາແຂ້ວມັນກັດບໍ. ດຽວນ້ອງບອມຊິຂໍຕົວຈັບຕຸກໃຫ້ແມ່ແຍກໂຕສັດກ່ອນເນາະ <laughs> ແຍກໂຕສັດ <laughs> ແຍກໂຕແມງໄມ້ກ່ອນເນາະ. ແມ່ຈັບຂຶ້ນມາເຊີງດູ ເຮົາກໍໄດ້ແຍກອອກໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ຄືໂຕຂຽດ ນີ້ຄືໂຕຂຽດ ອັນນີ້ຄືໂຕຈິລໍເນາະ. ໄດ້ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ໄດ້ພໍກິນ ໄດ້ພໍກິນ ສອງແມ່ລູກ.
ແມ່ນ ສ່ຳນີ້ກໍພໍກິນ
ກິນໝົດມື້ ມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະ
ເນາະ. ພໍກິນຫຼາຍຄ່ະ ອັນສອງຄາບ ເຊົ້າສວຍ ຕອນແລງຊອກອັນອື່ນອີກ.
ຕອນແລງຊອກອາຫານການກິນຕ່າງຫາກ.
ແມ່ນ ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ສອງແມ່ລູກເຮົາຢູ່ບ້ານກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ອອກໄປນັ້ນອອກໄປນີ້ຢູ່. <laughs> ກະຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງບອມກະຈະຂໍຈົບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ກະຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສອງແມ່ລູກເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ສອງແມ່ລູກເຮົາຢູ່ເຮືອນກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ເບິ່ງໜ້າຜາກຂອງນ້ອງບອມຈົນເປັນຮູບຊິເອົາໂຄມເກາະເຊິ່ງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ບາຍບາຍ.